ยางมันราคาไม่ดี แล้วฝนมันก็ตกชุกมากขึ้นในภาคใต้ไปซื้อปุ๋ย ให้ยางมันออกดีขึ้น แน่นอนที่สุดค่ะ เราไม่มีเงินไปซื้อ
รอบหนึ่งนี่ทั้งอาหารทั้งค่าน้ำมันอะไรเนี่ยก็ประมาณ ล้านกว่าบาทอะเหนื่อยนะแรก3 เดือนเต็มๆนี่แรกเลยแหละเป็นนี่เป็นล้านเนี่ยถามว่ากี่ปีเราถึงจะ หาได้ ใช่ไหมครับมัน ยากเลยแหละยากเลย
คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจะยืมตังค์ใครต้องหน้าทนเข้าไปเพื่อจะยืมลูกจะเสียค่าเทอมจะทำอะไรสักนิดหนึ่งก็คือต้องบากหน้าไปหาคนที่เขามีตังค์
ตอนนี้ข้อมูลสรุปสถานการณ์ทางการเงินของเครือข่ายธนาคารพัฒนาหมู่บ้านในตำบลใต้ ตอนนี้มีเงินฝาก4,700,000มีลูกหนี้ให้5,800,000มีเงินสมทบ3,600,000รวมภาพรวมทั้งสิ้นตำบลก้าตอนนี้มีเงินหมุนเวียนอยู่10,200,000 บาท
จริงๆแล้ว ที่ตั้งธนาคารขึ้นมาก็ในแนวคิดก็อยากจะช่วยคนที่ว่าเข้าถึงแหล่งทุนไม่ค่อยได้ เลยก็ได้ทำธนาคารมาแต่ยังดีนะที่เชฟรอนเขามาสนับสนุนและก็มีสมาคมพัฒนาชนบททำตั้งแต่ปี 54 รวบรวมสมาชิกได้ก็30 กว่าคนมีเงินออมก็ 4,000 กว่าบาทตอนนี้ก็มีล้านกว่าแล้ว
ถ้าเมื่อก่อนนะก็มีไอ้โม่งที่เรียกไอ้โม่งอ่ะหรือว่าเงินนอกระบบอ่ะแต่พอเรามีตัวธนาคารเข้ามาในหมู่บ้านของเราแน่นอนเราไปกู้ธนาคารเพราะว่าธนาคารจะมียอดเงินกู้เนี่ยในอัตราดอกเบี้ยที่มันต่ำกว่าจากของนอกระบบ
ดีมากแหละมาเป็นทำให้เราไป ต่อยอดได้เลยบางทีเงินเราทำไมจะว่าเราจะได้มาง่ายๆใช่ไหมพอเราขาดปั๊บเนี่ยเราก็ไปกู้ธนาคารของเชฟรอนมา
ได้คนหนึ่งก็100,000ครับ สูงสุดนะสูงสุด100,000พ่นกับธนาคารไม่ต้องพ่นบริษัท พ่นบริษัทมันแพงครับ
ขาดนิดขาดหน่อยจะไปซื้อของซื้ออะไรเนี่ยมาปรึกษามีกองทุนส่วนกลางอยู่ดอกบาทเดียวครับหาที่ไหนไม่ได้แล้วแหละ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับการช่วยเหลือสถาบันการเงินในชุมชนเพราะว่าคุณบอกว่าคุณไม่มีเงินก็ไปทำงานสิ เอาแล้วคุณจะทำงานได้ยังไงบางคนเขาไม่มีประสบการณ์หรือไม่มีแม้แต่เงินทุนเชฟรอนเขาก็ สนับสนุนในส่วนของเงินทุนในส่วนของความรู้ถ้าเกิดใครที่จะอยากทำนู่นทำนี่เอามาบอกเราได้นะครับเราก็สามารถจัดสรรให้ได้เหมือนกันนะครับในส่วนขององค์ความรู้
ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกล้วยกรอบทองนะคะเป็นกล้วยที่ผลิตใหม่แล้วก็เป็นกล้วยของชุมชนทั้งหมดเลยค่ะเขาเรียกว่าเป็นรายได้เสริมค่ะของกลุ่มอาชีพแต่พอระยะหลังๆมาเนี่ยเลยก็เป็นงานประจำของเขาแล้วค่ะธนาคารเนี่ยเขาสนับสนุนไปศึกษาดูงาน
พวกผลผลิตทางเกษตรพวกกล้วยพวกนี้ราคาจะตกต่ำ4 บาทจากสวนและตอนนี้ก็มีการมาแปรรูปของกลุ่มที่มาแปรรูปแล้วราคาก็สูงขึ้นเป็นกิโลละร้อยแล้วก็อีกอย่างก็สามารถช่วยเหลือชุมชนได้ด้วยทางกลุ่มเขาก็ประสบความสำเร็จเยอะพอสมควร
นี่คือโครงการของเชฟรอนนะครับขอทุนมาว่ามีการเลี้ยงด้วงเลี้ยงอะไรพวกนี้ทางเชฟรอนเขาสนับสนุนมา ก็มาเลี้ยงตอนนั้นผมไปกู้ก็มันไม่มีทุนเลย ผมก็ไปกู้ทางธนาคารมา 50,000 เสร็จแล้วก็ พอได้ทางเชฟรอนเนี่ยผมก็ไปปิดทางโน้นก็เอาอันนี้มาหมุนอันนี้ต่อเหมือนว่าจะหมดลมหายใจเสร็จแล้วก็ต่อมาอีกเฮือกหนึ่งอะไรพวกนี้ก็คืออยู่ได้อีก
ถ้าไม่มีเชฟรอนก็ไม่มีธนาคารครับบอกตรงๆกันนะครับ
ก็ง่ายขึ้นแล้วก็ดอกเบี้ยก็ถูกลงและก็ไม่ต้องไปบากหน้าที่ขอยืมเขาตามหัวในบ้าน
ทุกคนนะเขาช่วยเหลือนะช่วยเหลือไปกู้ยืมอะไรมาเนี่ยธนาคารเขา ไม่ค่อยจะมีที่ว่าของงุกงิกอะไรกับชาว กับคนในชุมชนนะดี
เมื่อมันเดินเข้ามาแล้วเราอยากให้มันเดินต่อไปเรื่อยๆสร้างธนาคารขึ้นมาทุกๆหมู่บ้านในชุมชนของเราและชาวบ้านเนี่ยก็จะได้ความสุขจากตรงนี้
เราอยากให้ทุกคนมองเชฟรอนเป็นครอบครัวหนึ่งที่อยู่ในเราสิ่งที่เราได้นะเราไม่ได้ตัวเงินนะเราไม่ได้มองไปที่ตัวเงินแต่สิ่งที่เราได้เยอะแยะมากมาย
พี่ขอขอบคุณเชฟรอนมาก นะที่ทำให้คนของเราเนี่ย มีอาชีพลืมตาอ้าปากได้
เรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำเองไม่ได้แต่ว่าเมื่อเชฟรอนมาเขาทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นได้ แล้วผมก็จะรักษาสิ่งนี้ให้ก้าวหน้าต่อไปให้ได้
เชฟรอนมีความจริงใจกับคนนครมาก สิ่งที่เขาให้เยอะแยะมากกว่านี้อีกอยากบอกเชฟรอนว่า ยังไงยังไงก็คนนครไม่ลืมเชฟรอนแน่นอน